สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเอ่มรีวิวบ้านบาร์บี้นะ ก็ยังไม่มีห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำกำลังสร้างพอจะอยู่ตรงนั้นโอเคดูห้องแรกกัน ห้องแรกนะคะจะเป็นตรงนี้ค่ะ อันนี้คลิปที่แล้วก็เคยลงไปนะว่ารีวิวบ้านบาร์บี้แต่ว่าเราปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เล่นไงก็เลยแบบเอาของธรรมดาจุกจิกมาต่อเติมมาประมาณนี้ ของที่ยังมีอยู่นะคะโอเคก็อันนี้นะคะจะเป็นพรมเช็ดเท้าที่ถักเองนะของบาร์บี้นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นที่รองแก้วนะ ก็เลยเอามาทำเป็นของบาร์บี้นะ เพราะตอนแก้วมันจะเปียกใช่ไหมแล้วอันนี้มันก็จะเปียกด้วยมันก็แบบซักยากอะไรด้วยไงนั่นแหละเคสส่วนนี้นะคะจะเป็นเอ่มอะไรอะเป็นฮูลาฮูปของบาร์บี้นะคะ จะวางอยู่ตรงนี้ส่วนนี้จะเป็นทีวีนะทีวีเราแบบก็เลยทีวีมันเป็นกองเก็บของนะคะแต่ว่าเอามาทำเป็นแบบนี้ เป็นอันนี้นะตอนแรกเป็นที่เก็บของนะแต่เอามาทำเป็นทีวีนะคะอือฮึห้องนี้มันจะโล่งนะ ห้องนี้ก็โล่งโล่งโล่งมันแบบจะโล่งมากเลยนะคะ เป็นแต่ละชั้น เพราะว่าไม่ค่อยได้เอาของมาใส่เลย นี่นะคะจะเป็นโซฟาทำมาเป็นโซฟานะโอเคส่วนนี้เขาจะเปิดเปิดออกมาจะเป็นเอ่มเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่นะคะจะเปิดออกมาจะเป็นเอ่มพวกสมุดแล้วก็มีโน้ตบุ๊กที่มันเป็นอย่างนั้นอะตอนแรกขี้เกียจทำของบาร์บี้กับของเอลซ่านะคะโอเคไปดูชั้นต่อไปกันที่ค่ะนี่คือชั้นต่อไปนะคะจะเป็นห้องนอน ก็อันนี้จะเป็นแบบเราเอามาทำเป็นของตกแต่งธรรมดานะ ส่วนนี้จะเป็นแท็บเล็ตนะคะ จริงๆแล้วมี iPad ด้วยแต่หาย ส่วนนี้จะเป็นทีวีนะ ข้างในก็จะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร เพราะว่าตอนแรกเราใส่ใส่รีโมทไปไงแล้วทีนี้มันก็แบบไม่มีอะไรนะคะ มันจะมีปุ่มกด ส่วนนี้จะเป็นรองเท้าของเอลซ่า เอลซ่าเราซื้อมาของกรอบนะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นแบบกล่องแล้วก็มีหมวก อันนี้ก็จะมีของอยู่ข้างในนะ จะมีของอยู่ข้างในนะคะ นี่จะมีเป็นเอ่มเห็นไหม มันจะเป็นกล่องแบรนด์นะ โอเค จะมีรองเท้าบาร์บี้แท้นะคะ จริงๆแล้วอันนี้เป็นกิมนะก็เลยมันตรงไอ้ตรงนี้มันหลุดก็เลยเอามาทำเป็นหมวกบาร์บี้ นะคะ ส่วนนี้จะเป็นที่นอนบาร์บี้นะจะมีหมอนหมอนเย็บเอง แล้วก็ผ้าห่มนะคะ ส่วนจะเป็นนาฬิกา แล้วก็อันนี้นะจะเป็นเอ่ม อะไรอะ เตียงของเอลซ่านะคะนี่จะเป็นหมอน อันนี้บาร์บี้ที่อยู่ต่ำนะเพราะว่าไม่อยากให้บาร์บี้มันอยู่สูงไงบาร์บี้มันตัวใหญ่ตัวยาวกว่าเออไอตัวเอลซ่าอีก โอเคค่ะไปดูชั้นต่อไปกัน ชั้นต่อไปนะคะจะเป็นห้องแต่งตัวค่ะจะมีของอยู่นะ อันนี้เราบอกไว้ก่อนเราไม่ขายแล้วนะคะเพราะว่าของมันหมดเนี่ยอันนี้ไปรับมาแล้วของหมดเลยนะคะก็เลยไม่ขาย อีกอันนึงก็จะเป็นของแม่ค้านะอันเนี้ย โอเคค่ะจะเป็นห้องแต่งตัวนะอันนี้ อันนี้จะเป็นที่เก็บชุดนะ จะมีชุดแท้อยู่แต่ว่ามันอยู่ลึก แบบนึงมันปิดยาก โอเคค่ะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นกระเป๋าเดินทางแล้วก็กระเป๋าเดินทางเอลซ่ากระเป๋าเดินทางบาร์บี้นะ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพรมเช็ดเท้าค่ะ พรมเช็ดเท้า แล้วก็โอ้ยอันนี้นะคะจะเป็นถังขยะ ส่วนนี้จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าเปิดได้นะ แป๊บนึง นี่นะคะ กระเป๋าก็เปิดได้นะ ปิดก่อน นี่ค่ะ <coughs> อันนี้ค่ะจะเป็นตู้ตู้เก็บของเครื่องประดับนะ เปิดได้ ขอเปิดก่อนนะคะ นี่ค่ะก็จะมีพวกเครื่องประดับมีพวกกิ๊บต่างๆเอาค่ะวันนี้เสียงเบาเพราะว่าไม่ค่อยอยากรีวิวนะมันแบบจริงๆแล้วก็อยากรีวิวอยู่หรอกนะแต่ว่าเอาตรงนี้มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่ จริงๆเราก็อยากรีวิวอยู่แล้วนะคะ <coughs> ก็มันไม่ค่อยสบายได้ไงโอเคก็พยายามพูดให้ดังสุดแล้วนะส่วนนี้นะคะจะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง อันนี้นะคะจะมีแค่เอิมที่เก็บเงินนะ เขาไม่เปิดให้ดูนะคะ โอเคก็จะมีกระจกนะนี่ กระจกนะคะ โอเค ไปดูชั้นสุดท้ายกันนี่นะคะชั้นสุดท้ายจะเป็นห้องครัวไอ้ตรงนี้มันจะโบโบนะเพราะมันพังแล้วนะคะก็ ก็ต้องขอโทษด้วยนะ ส่วนนี้นะคะจะเป็นเก้าอี้ไว้นั่งค่ะส่วนนี้จะเป็นสกุชชี่นะ เป็นตะหลิวปับนะคะ เอามาทำเป็นอาหารส่วนอันนี้จะเป็นขนมตาล ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นปลาทังโก ส่วนนี้จะเป็นเอ่มผ้าคลุมแม่ครัวนะ แล้วก็ข้างในนี้จะมีของจะมีเป็นที่จุดเตานะคะ เรามาทำกบหลังมาทำเป็นที่จุดเตา โอเค ส่วนอันนี้ค่ะจะเป็นตู้เย็นจะตรงนี้จะมีน้ำอยู่ ก็ไอโอ้ยเปิดยากอันนี้ แป๊บนึง อืม จะไม่มีอะไรอยู่นะคะ โอเคส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ตู้อะไรอะ เป็นตู้อบนะ เรามาทำเป็นตู้อบ เป็นเตาแก๊สตรงนี้นะคะ ส่วนไหนจะเป็นนาฬิกาแล้วก็เป็นปุ่ม มันเปิดได้นะเดี๋ยวขอเปิดก่อน นี่นะคะ กดปิดได้ ส่วนอันนี้จะเป็นเตาแก๊สอีกอันนึง จะมีหม้ออยู่ด้วย ตอนแรกหม้อเรามาทำเป็นสลามแล้วนะ ส่วนอันนี้นะคะจะมีเป็นโดนัทสองอัน เป็นสกุชชี่นะ ส่วนนี้จะเป็นพรมเช็ดเท้านะคะ เหมือนกันกับรายนี้ แต่ว่ารายนี้ไม่ใช่นะ นี่นะคะเป็นพรมเช็ดเท้า ไปดูตัวละครบาร์บี้กัน นี่นะคะคือตัวละครบาร์บี้ โอเค ตัวแรกนะคะจะเป็นตัวนี้ เราเอาของปลอมมา ที่ซื้อของปลอมมานะคะ เพราะว่าของแท้มันหาย เราไม่อยากซื้อของแท้นะ ก็ ขออยากซื้อของปลอมมากกว่านะคะ เพราะว่า เอ่อมันแบบ ไอพวกข้อต่อแบบเนี้ยมันเราเห็นนะ ของแท้หายากนะคะเราไปเจอที่แฟชั่นนะ ตอนแรกอะตัวละห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมนั่นแหละแล้วทีเนี้ย พอตอนนั้นอะเราเห็นคนซื้อไปก็เพื่อนเราเนี่ยแหละ ซื้อไปซื้อมาแขนขาขาดอะชุดขาดหมดเลย ซื้อมาตัวละห้าร้อยกว่าบาทนะคะ นั่นแหละก็เลยลองเราว่าเราใช้ของปลอมดีกว่าตั้งเยอะ แบบไม่มีข้อต่อนะมันจะแบบ โอเคกว่านะคะ ก็เลยเลือกใช้ของปลอม อือฮึนี่เป็นเอลซ่ามีกางเกงมาให้ด้วย โอเคค่ะ ไปดูตัวต่อไป ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ของแท้ค่ะ ตัวนี้ ตัวนี้มันทนนะ เราซื้อมาได้ปีหนึ่งอะ จะครบปีแล้วค่ะ ซื้อมาตั้งแต่ธันวาที่แล้วเดือนนี้ก็เดือนธันวาแล้ว อือหือ แบบของแท้แฟชั่นนิสต้ารุ่นสองพันสิบสองนะคะ โอเค บาร์บี้ของเราก็มีแค่สองตัวนะ แต่ว่าบ้านนะแบบมันก็ค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะคะ ก็ไม่ค่อยใหญ่หรอกนะ จะเป็นเอิ่มพวกสติกเกอร์นะ เรามาตกแต่งเอา นี่นะคะจะเป็น บาร์บี้ของเรา จริงๆแล้วมีตั้งเยอะนะ มีตั้งห้าหกตัวจะมีตัวนี้ ตัวนี้น่ารักนะ ตอนแรกเอามาทำเป็นสกิปเปอร์ละ นี่นะคะ แต่ว่าเราไม่ใช้แล้วก็เลยมาใช้สองตัวนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบาย